เมื่อ iPhone 15 เปลี่ยนเป็นก้นแบบ Type C มันทำอะไรได้บ้าง ไปดูกัน ใช้สายชาร์จร่วมกับ Android ได้ อันนี้เครื่อง Android นะครับ เวลา อุปกรณ์เก็บข้อมูลส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้เป็นแบบ Type C หมดแล้วนะครับ สามารถมาเสียบกับโทรศัพท์มือถือได้เลยทั้งแฟลชไดรฟ์และ External นะครับ มา นี่ขึ้นแล้ว External ขึ้นแล้ว เราเอาไฟล์ลงนี่ได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่านอะไร มีอุปกรณ์ต่างๆ มากมายในท้องตลาดที่เป็นแบบ Type C แล้วก็สามารถเสียบใช้งานได้เลย ยกตัวอย่างตัวนี้เป็นไมค์ DJI เป็น power bank ให้กับ iPhone ตัวอื่นได้เลยที่เป็น Lightning Type C เสียบก้น ตัว Lightning เสียบ iPhone ตัวอื่น หรือชาร์จเครื่อง Android ก็ได้ หรือจะเอาเครื่อง Android ชาร์จตัวมันก็ได้ แต่เงื่อนไขคือตัวมันแบตต้องน้อยกว่า Android ต่อจอได้เลย สาย Type C to Type C แต่เงื่อนไขจอต้องรองรับ สายก็ต้องรองรับ เอาไป present งานได้เลย เห็นไหมมันทำอะไรได้เยอะนะครับ ไปลองเล่นดูนะครับ แล้วก็จะรู้ว่า iPhone 15 ใช้แล้วคุ้มจริงๆ เฮ้ย อย่าเพิ่งปิด สายแบบนี้เรากำลังจะมีขายนะเนี่ย ออกจอได้เลยเนี่ย